สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ของโรงเรียนวัดลิ้นทอง จอมวิสิษฐ์ราษฎร์บำรุง วันนี้เรามีเรื่องสนุกสนุกมาฝากทุกคนครับ
ใช่เลยครับ เราจะมาคิดไอเดียเจ๋งๆ จากพืชผักในโคกหนองนาของเรานะ
ผมว่า อ๋อ ทำผัดผักดีไหม เอาเอาอย่าเพิ่งทำหน้าเบื่อสิ
เบื่อแล้วอ่ะผัดผัก อ๋อ คิดได้แล้ว เราทำชาตะไคร้ดีกว่า เรามีวัตถุดิบครบแล้ว นี่ไง ตะไคร้ใบเตย อัญชัน นี่คือสมุนไพรดีๆ จากโคกหนองนาของเรา
โอ้โห ชาตะไคร้นี่มันดีต่อสุขภาพจริงๆ ช่วยขับลม ช่วยลดความดัน โอ้โหสรรพคุณเยอะมาก
ใบเตยช่วยขับปัสสาวะ ลดอาการบวม แถมยังมีกลิ่นหอมอีกด้วย
อัญชันดีต่อดวงตา และช่วยบำรุงผิวพรรณอีกด้วย
โอเค พูดถึงสรรพคุณมาเยอะแล้ว เราไปทำชาตะไคร้กันดีกว่า
ไป
ไปทำเลยไปทำกันเลย
ไปกันเล ย
เมื่อได้ตะไคร้ใบเตย อัญชันที่ตากแห้งแล้ว เราก็จะเอามาคั่วด้วยไฟอ่อน
เสร็จแล้วครับ ชาตะไคร้ของพวกเรา
หน้าขายเนาะเราตั้งชื่อว่าอะไรดี
ชาตะไคร้ไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะ ธรรมดาไป
ชาลิ้นดีกว่า เพราะเราทำมาจากโรงเรียนวรินทอง
เฮ้ย เจ๋งอ่ะ ถ้างั้นเอาชื่อนี้แหละ ชาลิ้น
ชาตะไคร้ของเรานี่ดีจริงๆ เพราะเราเอามาจากโคกหนองนาโรงเรียนของเรา
นั่นสิเพราะผอ.เติ้ลเขาสนับสนุนโครงการนี้ทำให้เรารู้จักเศรษฐกิจพอเพียง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
และก็ขอบคุณคุณครูทุกท่านด้วยนะครับ ที่สนับสนุนพวกเราทำกิจกรรมดีๆแบบนี้
วันนี้เราได้ทั้งความรู้และความสนุก เจอกันใหม่วอล์กหน้าครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ